Podcast วันนี้ผมอยากชวนคุณผู้ฟังย้อนกลับไปมองตัวละครหนึ่งในซีรีส์ Wednesday ตัวละครที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงแค่สีสันของเรื่อง แต่จริงๆแล้ว เธอคือหัวใจของความหวัง ท่ามกลางโลกที่หม่นหมอง เธอคือ อีนิด ซินแคลร์ อีนิดคือแสงในโลกของเงา อีนิดไม่ใช่คนที่ดึงดูดความสนใจทันทีที่เดินเข้ามา เธอไม่ได้มีพลังพิเศษอันน่าทึ่ง ไม่ได้แต่งตัวแบบกอธิก ไม่ได้มีแววตาเย็นชาแบบ Wednesday แต่สิ่งที่เธอมีคือพลังเงียบ พลังของคนที่กล้ายิ้ม แม้ไม่มีใครยิ้มกลับ พลังของคนที่เป็นตัวเองแม้จะไม่เหมือนใครในห้อง และนั่นคือสิ่งที่โลกยุคนี้ต้องการที่สุด ข้อคิดข้อแรก อย่าดับแสงของตัวเองเพียงเพราะใครบางคนมองว่ามันจ้าเกินไป อีนิดไม่เคยเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครชอบ แม้กระทั่งกับ Wednesday เพื่อนร่วมห้องผู้เงียบขรึมและเย็นชา เธอก็ยังเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ สดใส ช่างพูด มีชีวิตชีวา เธอไม่พยายามทำตัวมืดมนเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ เธอแค่เป็นแสงของตัวเองในแบบที่ไม่ต้องขอโทษใคร ข้อคิดข้อที่สอง ความอ่อนโยนก็เป็นความกล้ารูปแบบหนึ่ง ในโลกของซีรีส์ Wednesday เต็มไปด้วยตัวละครที่แข็งแกร่ง ฉลาด ดาร์ก ดุดัน แต่เอนิดเลือกที่จะนุ่มนวล เธอเลือกที่จะห่วงใย เข้าใจ และเปิดใจให้กับคนที่ปิดกั้นตัวเองที่สุด เพราะบางทีการอยู่ข้างใครสักคนอย่างเงียบๆ การไม่ทิ้งใครแม้ว่าเขาจะผลักไสเรา นั่นแหละคือความกล้าที่แท้จริง ข้อคิดข้อที่สาม อย่าตัดสินตัวเองจากมาตรฐานของคนอื่น อีนิดเคยรู้สึกว่าเธอไม่ดีพอ เธอเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน กับพี่ กับความคาดหวังของครอบครัว แต่สุดท้าย เธอได้เรียนรู้ว่า คุณค่าของเราไม่ควรถูกนิยามโดยสายตาของใครทั้งนั้น เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุด หรือโดดเด่นที่สุด แค่เป็นตัวเองให้สุดก็เพียงพอแล้ว ข้อคิดข้อที่สี่ ไม่ต้องเข้าใจใครทั้งหมด เพื่อจะรักเขาได้ อีนิดไม่เคยเข้าใจ Wednesday แบบลึกซึ้งทั้งหมด เธอไม่รู้ว่าเพื่อนคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา แต่เธอไม่ยอมแพ้ที่จะรักและเชื่อใจ แม้ไม่เคยได้รับสิ่งนั้นตอบกลับในตอนแรกเลยก็ตาม ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการความเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันต้องการความเชื่อมั่น แม้ในวันที่อีกฝ่ายยังไม่พร้อมจะเปิดใจ สรุปข้อคิดจากอีนิด จงเป็นแสงของตัวเองแม้ในที่มืดที่สุด ความอ่อนโยนคือเกราะป้องกันที่แข็งแรงที่สุด อย่าให้ความคาดหวังของคนอื่นมาทำให้เราลืมค่าของตัวเอง รักใครสักคนไม่ต้องเข้าใจทุกอย่าง แค่ยอมรับเขาให้ได้ก็พอ อีนิดอาจไม่ใช่ตัวละครหลักในซีรีส์ แต่เธอคือเสียงที่ดังที่สุดในใจหลายคน โดยไม่ต้องตะโกน เธอสอนเราว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างซื่อตรง คือสิ่งกล้าหาญที่สุดที่เราจะเป็นได้ ขอบคุณที่รับฟังครับ ถ้าชอบข้อคิดแบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ